สวัสดีครับ วันนี้ผมมีฟุตบอลมาให้กัน 3 คู่นะครับ 3 คู่ให้เลือกเชียร์เลือกตามกันได้นะครับ คู่แรกนะครับเป็นไอซ์แลนด์นะครับ เปิดบ้านพบโปรตุเกสนะครับ คู่นี้นะครับน้ำไหลเชี่ยวไปทางโปรตุเกสมากนะครับ น้ำไหลเชี่ยวมากเลยทางโปรตุเกสผมมองว่าโปรตุเกสจะมาเยือนแล้วจะยิงประตูได้นะครับ ผมมองว่าโปรตุเกสจะเก็บชัยได้แน่นอนนะครับ คู่ที่2นะครับเป็นฮังการีนะครับ เปิดบ้านพบลิทัวเนียนะครับ ผมมองว่า คู่นี้น้ำมันก็ไหลเชี่ยวไปทางฮังการีเจ้าบ้านมากนะครับ ผมมองว่าฮังการีน่าจะเก็บชัยได้นะครับ ผมว่า3ประตูมีแน่3ประตูมีแน่นะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับ เป็นนอร์เวย์นะครับ เปิดบ้านพบไซปรัสนะครับ ฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้ก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับ นอร์เวย์ล่าสุดก็ เปิดบ้านแพ้มานะครับ
Sonho de bandido
แต่เกมนี้นะครับ น้ำไหลไปทาง นอร์เวย์มากเลยนะ ผมมองว่านอร์เวย์น่าจะเก็บชัยได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ3คู่นะครับ โปรตุเกสฮังการีแล้วก็นอร์เวย์นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าพรุ่งนี้จะ win ไหมครับ จะ win ไหม ฝากกดติดตามด้วยครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็จะเขินๆหน่อยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ